สวัสดีครับ ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้ว ไทยบางแก้วสุนัขพันธุ์ไทยโบราณ ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด กล้าหาญ รักเจ้าของ และก็รูปลักษณ์ที่สง่างามครับ ปัจจุบันพวกเขาได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงสุนัขมากขึ้น แต่รู้หรือไม่ครับว่าอะไรคือเสน่ห์ดึงดูดที่ทำให้คนนั้นหลงรักสายพันธุ์นี้ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. นิสัยทั้งน่ารักและก็ท้าทาย ไทยบางแก้วขึ้นชื่อเรื่องความจงรักภักดีครับ พวกเขาจะคอยอยู่เคียงข้าง ปกป้องคุ้มครอง และมอบความรักให้กับเจ้าของอย่างสุดหัวใจ ไทยบางแก้วเป็นสุนัขที่ฉลาด สามารถฝึกฝนให้ทำตามคำสั่งต่างๆ เรียนรู้เทคนิคการเล่น หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือผู้พิการได้ครับ ไทยบางแก้วมีนิสัยกล้าหาญ มั่นใจ ไม่กลัวอะไร เหมาะกับการเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านหรือว่าเป็นสุนัขคุ้มครองครับ ไทยบางแก้วเป็นสุนัขที่ร่าเริง ชอบเล่น ชอบวิ่ง ชอบออกกำลังกาย สร้างความบันเทิงให้กับเจ้าของได้เสมอครับ ไทยบางแก้วส่วนใหญ่ชอบเล่นกับเด็ก แต่ควรมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะด้วยความซนและก็พลังงานที่เหลือล้นของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ไทยบางแก้วก็มีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งอาจจะสร้างความท้าทายให้กับผู้เลี้ยงครับ ไทยบางแก้วนั้นมีนิสัยที่ดื้อรั้น ดื้อดึง ฝึกยาก จำเป็นต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจ และเทคนิคการฝึกที่ถูกต้อง ไทยบางแก้วนั้นมีความห่วงก้างครับ ไม่ชอบให้ใครมาแย่งอาหาร ควรฝึกให้กินอาหารอย่างสุภาพ และเก็บกวาดเศษอาหารให้เรียบร้อยครับ ไทยบางแก้วนั้นเห่าเสียงดัง โดยเฉพาะกับคนแปลกหน้าหรือว่าสัตว์ตัวอื่น ควรฝึกให้เขานั้นเห่าเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นครับ 2. รูปลักษณ์ที่โดดเด่นและก็สง่างาม ไทยบางแก้วมีขนสองชั้นหนาแน่น ขนชั้นนอกยาวสลวย ขนชั้นในนุ่มฟูครับ ช่วยทนต่อสภาพอากาศร้อนและก็หนาวได้ดี ไทยบางแก้วมีแผงคอยาวหนา คล้ายกับแผงคอของสิงโตครับ เพิ่มความเท่และก็ความสง่างามให้กับพวกเขา ไทยบางแก้วมีหางยาวพวงโต ปกติจะปล่อยหางลงครับ แต่เมื่อตื่นเต้นหรือว่าดีใจจะชูหางตั้งขึ้น ไทยบางแก้วมีสีขนหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีน้ำตาล สีดำ ลายเสือ ลายสลิด เพิ่มความสวยงามและก็ความน่าสนใจให้กับไทยบางแก้วมากๆเลยครับ 3. สุนัขพันธุ์ไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ไทยบางแก้วเป็นสุนัขพันธุ์ไทยโบราณที่มีเอกลักษณ์และก็มนต์เสน่ห์เฉพาะตัว ควรค่าแก่การอนุรักษ์และก็สืบทอดพันธุ์ครับ การเลี้ยงไทยบางแก้วนั้น เปรียบเสมือนกับการสืบทอดภูมิปัญญาไทย และก็วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้าไทยบางแก้ว ก่อนตัดสินใจเลี้ยงไทยบางแก้ว ควรศึกษาข้อมูล เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายและก็จิตใจ และสถานที่ให้พร้อมนะครับ เพราะพวกเขาต้องการพื้นที่กว้างขวาง การออกกำลังกาย และก็การฝึกฝน แล้วถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ